สวัสดีครับเด็กๆ เจอกับคุณครูเฟิร์สอีกแล้วนะครับ เจอกับคุณครูเฟิร์สแบบนี้แสดงว่าเด็กๆกำลังจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูเฟิร์สมีการ์ตูนมาฝากนักเรียนหนึ่งเรื่องนะครับเป็นการ์ตูนนิทานป่าเมฆนะลูกนะครับ ชื่อตอนว่าความสามัคคีของขบวนการ 5 มนุษย์คอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลย
นิทานป่าเมฆ
วันนี้พ่อจะเล่านิทานเรื่อง ขบวนการ5มนุษย์คอมพิวเตอร์ให้ฟังดีไหม
ดีครับ
ขบวนการ5มนุษย์คอมพิวเตอร์ วันนี้เสนอตอน ความสามัคคี
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรแห่งหนึ่งที่มีแต่ความสงบสุข ผู้คนมีน้ำใจคอยช่วยเหลือกัน แต่กลับมีเจ้ามังกรวายร้าย ที่ได้เข้ามาทำร้ายคนในหมู่บ้าน อีก ช่วยด้วยค่ะ ช่วยพวกเราด้วย
หยุดนะ เราคือมอนิเตอร์
เราคือเคส
เราคือคีย์บอร์ด
เราคือปรินเตอร์ เราคือเมาส์ พวกเราคือ ขบวนการ5มนุษย์คอมพิวเตอร์
นี่นะ
อีกี้ อีกี้
อ๋อเฮ้ยหนีกันไปหมด แบบนี้ต้อง แปลงร่าง
พวกเราจะทำยังไงกันดี แบบเนี้ยเราไม่สามารถต้านทานเจ้ามังกรได้แน่
ทำได้สิ หากพวกเราสามัคคีกัน รวมพลังกันถึงจะสำเร็จ ซีดีพิฆาต ขอให้สำนึกผิดกลับตัวเป็นคนดีนะเจ้ามังกรน้อย
ครับผมครับผม
ไป เดี๋ยวพวกพี่ไปส่งที่บ้านเอง
ขอบคุณครับพี่
น้องๆครับ อย่าลืมนะครับ ว่าสามัคคีคือพลัง รวมกันถึงจะสำเร็จนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยการ์ตูนสนุกไหมลูก เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมนะครับว่าความสามัคคีคือพลังนะลูกเนาะนะครับเหมือนขบวนการ5มนุษย์คอมพิวเตอร์นะครับรวมพลังกันเพื่อกำจัดเจ้ามังกรน้อยนะครับแล้วก็กำจัดเจ้ามังกรน้อยได้สำเร็จนั่นเองนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับครูขอลาไปก่อนนะลูกเนาะไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าบ๊ายบาย